สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานมื้อนี้เมียก็สิมาซุปหนังใส่ผักเมกแล้วก็ป่นกบนี่ใส่เส้นนี่หอมรวมพริกสดเฮาย่างเฮาเสียบเจียวแบบโบราณเฮาเนาะ นี่ผักเมกตามฤดูกาล สิซุปใส่กินนำกันอุ่นหนังอยู่เดี๋ยวสิเอามาหั่นเฮาเตรียมของถ่า นี่พริกผักเมกก่อน ผักเมกก็งามงามเก็บมาแต่ต้นอยู่น่ะ กินนำกันลูกหลานแต่เช้าแต่เสี่ยวกินอาหารเช้านี่ จะบอกไปทำงานทำการ ไปกรุงเทพกรุงไทยสุขุสุขคนคือสิสุขภาพแข็งแรงเนาะรักษาเจ้าของเด้อลูกหลานเลย ดูแลสุขภาพหั่นผักมีจังสิหั่นหนัง จังสิตำป่นกบ ผักมีเก็บมันตะไห้ตะหน้าเอาต้นอยุสา ไปแถวรอบปลูกไว้เจ้า ไปอาบ อืม หนังหัวเขาต้มแหลน หอม
เฮ็ดแจ่วขมขมกินแฮ่งดี
จะเฮ็ดกินอยู่นะ
ต้มเปื่อยๆแล้วเฮ็ดแจ่วขมขมเจ้า
ผลกบก็ว่าเนี่ยตำ มีถวดหิ้วเข่าละ ตำปุ่นไปให้เจ้าก่อน
นี่กินเทื่อเดียวคาวเดียวก็แล้ว
เขาก็ ก็เล็กหน่อย หั่นน้อยๆ ถ้าต้มเปื่อยแล้วก็บ่แซ่บตัว ง่ากะขัวราคาละงัวกะได้ฝนยกคุกว่าเนี่ยมันแหลบไปน้ำตาแม่ที่หั่นแล้วนี่ แม่ตำปน กินยากเลยลูกก็ได้ โอ้ยมันตำ
หอมงา
บ่ได้หั่นไว้แต่หลายมื้อ
วุ้นเส้นเราก็สิหั่นอยู่บัดนี้
หั่นคือกันเนี่ย ของเฮ็ดกินยาก
จากที่เราตำแหลกแล้วบัดนี้เราก็สิเอาไว้ท่าใส่ซุปบัดนี้ งาเด้ม่วนข้าวคั่ว
บางคนก็ บ่มีงาก็ใส่ข้าวคั่วก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันอืดไว้ ความโอ้ยหอมงา ตามฤดูกาลตัวผู้เฒ่าจะข้าวแต่พอแต่แม่ผักเมกป่ง บ่มีหนังปนใส่ซื่อๆก็เอา ซุปผักเมกก่อนว่า มีแต่ผักแผ่วติบ่ได้เก็บมาแตะหน้าเอาหั่นซะก่อนเนาะ หั่นหอมเตรียมของแหลงสิตำป่น หอมรวม ผักชีหอม ผักสะระแหน่ต้นหอม หั่นหน่อยแล้วมันหยำบ่ถือ หอมง่าหอมหอมรวมใส่กันเอ้ย สมองว่าเนี่ยมาแต่ในตู้เย็น ใส่หนีไปโลด โอเคเนี่ยเมื่อหน้าแล้วบ่เหรอ
คงใหญ่อยู่นะอันเนี้ย
เด้อยู่หันอยู่ แล้วมาตำสุปมันจังทั่ว
สิตำป่นบ่
อืม นี่ไงคือสิกินได้เนาะ ตำกบซะก่อนดอกเว้ย มันจะตัวสิกินบ่ได้อะ
ตำเพื่อเอากระดูกมันออกก็ด้วยตำไปกันเลย
ตำเอากระดูกออกซะก่อน ก็สิตักให้แม่ทวด แล้วเราเอามาพริกใส่โอ้ยแซ่บถือกัน
ซุปใส่กบ กบเข้าไง หอมมันเว้ย
หอมงา
หอมมากเลย
พญายถินถ่ากินอยู่หน้าพุ่น ถ้าเฮ็ดเวียกพุ่น เก็บก้างออกเก็บกระดูกออก คันบ่เก็บออกมันสิแหงแหงคือยำถือกระดูกโลด บ่แซ่บ กินแซ่บๆไปสะดุดกระดูกใส่แข้วใส่หยังก็ โอ้ย ความแซ่บหนีไปหลายบาดนี้เราเอาให้แม่ทวด
มันหั้นยามว่าตำก่อนย้านแม่ทวดเผ็ด
เฮ็ดนำอนุบาลเฒ่า ความเผ็ดบ่พอเราก็จะเอาพริกป่นใส่ อืม กินข้าวว่าซั่น หลานเอาของกินไปส่งแม่ทวด ป่นกบโอ้ยแซ่บคือหยังนี่ตั่ว กบเข้าไง ตำมันแง่งก็บ่ผิดไผลองบ่ได้ตีได้ฆ่าไผ อืม ตำมันใส่กันให้มันเข้ากัน อืม กินอยู่นำกันซุผู้ซุคนเบิ่งติดตามนี่เด้อ ช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮา อืม กบใส่นี่ น้ำต้มก็มีปลาแดก ห้าวลงตอนหม้อเดือดๆนี่
แฮ่งคนแฮ่งขึ้นเนาะ
กบมันก็แสบมันก็เพิ่งเมกเออ บ้านสิผสมใส่กัน มีเส้นมีงา มีหนังมีผักเมกอ้าว
ตำบ่ได้เฮ็ดแนวใด
ตำ น้ำมาพ่อเขาก็น้ำปลาแดกลงน้ำส้มป่น เพิ่นผู้ใดบ่เผ็ดก็จะเอาพริกป่นใส่นำ เออแต่แซ่บ
คำเข้ามาเบิ่งเจ้า คุยลองเบิ่ง
มันบ่ทันแล้ว
หิวเด้หอมงา เอาลงไปเลยเอาอันนี้
มันช่วยข้างหน้านี่ ป่นลงอีกก่อน ก็มีถั่วที่สิกินบ่ได้
นึกว่าตักออกก่อน
พอแล้ว โอ้ย
อาหารเกาหลีซุป ผู้ใดน้อสั่งนี่
<laughs> หน้าบ่หลายเลยเด้มามาที่น้ำกันลูกหลาน นี่หนังงัว อืม มันก็แสบไปเด้เรื่องทุกข์เรื่องยากลูกหลานเออ หนังกับเปื่อยพอดีหยำปัดปัด
ผักบ่มีแกล้มเพราะว่าผักอยู่ในสิเบิดนะ
อืมขาด กินบ่แล้วนี่ หนังงัวหยำปัดปัดใส่กัน กินถึงตายถึงไหวเพราะยังเห็นอยากเขาอยู่นะ มาส่งเรา
อืมกล่องซิมเหมือนกัน
เอาจับ เดี๋ยวเราพ่อมลืมบางสิบาน โคกตรงนี้
บ่ให้ขายแต่มาจะนี่กินฟรีโลด
บ้า
น่าจะนี่กินฟรีโลด
เอาลงมาบอกว่าเนี่ยเราพร้อมลืม
เดี๋ยวนะ
นี่บ่หาเอาจุดนะ ตัวหนึ่งเนี้ย
จองให้เขาเอาลงก่อนหรือว่าเอาลงโดยโดยยังเอาลงมันก็บ่เสีย
ลงอีกก็ได้ตัว ถ้าเขายังลงสอนกันก็ได้ ไม่เอา
ไปหาลงบ่
อืมแซ่บหลายลูกหลานเนี่ยสดเอาน้ำก่อน ยำรสจัดหนังใจง่าใส่พลาสติกเมก อืม ใช้เบิ่งกินก็เสียใจแล้วกันเบิ่งคลิป ถ้าบ้านน้ำเมืองจะให้แต่กินหรอกลูกหลานเนี่ย โอ้ยแซ่บหลาย ไม่แห้งเบิดมือ กินน้ำกันเด้อลูกหลานเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วก็เรื่อยๆไป ฮักแพงแบ่งปันกันมีความสุขความเจริญเด้อจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า